สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาวิเคราะห์ดวงชะตาครึ่งเดือนหลังตุลาคม 2567 กันนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาราศีเมษ ราศีพฤษภและก็ราศีเมถุนนั่นเอง การทำนายดวงครึ่งเดือนหลังเนี่ยนะคะ ก็จะหยิบยกเฉพาะเหตุการณ์เด่นๆนะคะ เหตุการณ์ที่ควรระวังอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็จะเป็นการเตือนกันซะมากกว่านะคะ คลิปหนึ่งก็จะลง3ราศีนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่1คนลัคนาราศีเมษ ราศีพฤษภ และก็ราศีเมถุน เริ่มต้นที่คนลัคนาราศีเมษ คนลัคนาราศีเมษเนี่ยนะคะ ครึ่งเดือนหลังวันที่16เลย ก็จะเป็นการย้ายของดาวศุกร์โคจรเข้าสู่ราศีพิจิก เป็นเรือนมรณะของเจ้าชะตา ช่วงนี้การจับจ่ายใช้สอยเงินค่อนข้างสูงค่อนข้างเยอะนะคะก็เป็นช่วงที่เราอาจจะต้องระมัดระวังการใช้จ่ายเงินหน่อย แล้วก็ตัวเราเองเนี่ยนะคะ ก็อยู่ในราศีเมถุนเนี่ย เราก็ยังวุ่นวายในการไปนู่นไปนี่ หรือเป็นช่วงที่เราก็ยัง มีการติดต่อมีการปฏิสัมพันธ์กับผู้คนเยอะอยู่นะคะ ในช่วงจังหวะนี้ แล้วก็เป็นช่วงที่มีการเดินทางมากด้วย ก็อาจจะเป็นในลักษณะแบบนั้น แต่ทำอะไรเนี่ยนะคะ จะต้องมีความละเอียดรอบคอบหน่อยนะคะ เพราะว่ามีดาวเจ้าเรือนอริเล็งลัคนาอยู่ ทีนี้พอหลังวันที่16ไปวันที่17 ตุลาคมดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะโคจรเข้ามาเล็งลัคนาร่วมกับดาวพุธนะคะ โดยรวมเนี่ยดาวอาทิตย์ดาวพุธเป็นดาวคู่ปัญญา ก็ส่งผลให้เจ้าชะตาก็มีโอกาส เจอลูกค้าที่ดีลูกค้าที่ เหมือนกับค่อนข้างที่จะโอเคนะคะ แล้วก็หรือเป็นช่วงที่เราก็จะติดต่อหรือสัมพันธ์กับผู้คนในลักษณะแบบนั้น แต่ในขณะเดียวกันมันก็ไม่ได้ว่าง่ายหรือราบรื่นนะคะ เพราะดาวพุธเนี่ยก็ยังเป็นดาวเจ้าเรือนอริด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นการติดต่อการสัมพันธ์กับผู้คน ไม่ว่าจะเป็นการติดต่อทั่วไปหรือติดต่อที่สัมพันธ์กับธุรกิจการงานเนี่ยนะคะ คุณจะต้องมีความละเอียดมีความรอบคอบ โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องเอกสารสัญญา หรือการทำธุรกรรมต่างๆนะคะ เพราะว่าดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนอริด้วยนั่นเอง หลังวันที่ 17 ตุลาคมไป วันที่ 19 ค่ะ วันที่ 19 ดาวอังคารเป็นดาวตัวตนของเราเนี่ยนะคะ โคจรเข้าสู่เรือนพันธุ ได้ตำแหน่งเป็นนิจนะคะ ค่อนข้างที่จะอ่อนด้อยหน่อย เจ้าชะตาเนี่ยเป็นช่วงที่ต้องระวังเลยนะคะ การทำอะไรต่างๆ การตัดสินใจอะไรต่างๆเนี่ยบางทีมันไม่ได้เฉียบคมนะคะ และมันก็อาจจะเกิดการผิดพลาดได้ เพราะว่าตัวตนของเราเนี่ยอ่อนด้อยอยู่นะคะ อีกทั้งดาวเจ้าเรือนการเงินของเราก็เป็นประด้วย อยู่ในเรือนมรณะด้วย ต้องระวังเรื่องการใช้จ่ายเงินค่อนข้างสูง แล้วก็การปรับเปลี่ยนหรือว่าเปลี่ยนแปลงงาน หรือการใช้เงินที่เกี่ยวพันกับงาน ก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็ต้องระมัดระวัง จัดระเบียบดีๆ รวมทั้งปัญหาคู่ครองคนรักนี้ก็ อาจจะไม่ได้โฟกัสมากมาย เป็นช่วงที่แต่ละคนเนี่ยยุ่งนะคะ จัดระเบียบชีวิตให้กับตัวเองมากกว่า เพราะว่า งานแต่ละคนก็อาจจะยุ่งวุ่นวาย รวมทั้งการเงินด้วยนะคะ ก็จัดระเบียบดีๆ โฟกัสเรื่องงานกับเงินก็พอ เรื่องความรักก็จะเป็นในลักษณะประคับประคองไปก็จะดีนะคะ และตัวเราเนี่ยก็ต้องสร้างกำลังใจให้ตัวเองให้เยอะๆ เพราะว่าเราอาจจะหมดไฟ เราอาจจะเหนื่อยแล้วก็ท้อแท้ได้ ก็เติมไฟให้กับตัวเอง แล้วก็จะได้แก้ไขปัญหาต่างๆ ไปได้ด้วยดีนั่นเองนะคะ อันนี้คือคนลัคนาราศีเมษ ต่อไปนะคะ คนลัคนาราศีพฤษหรือว่าราศีพฤษภนั่นเอง คนลัคนาราศีพฤษหรือว่าราศีพฤษภเนี่ยนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลัง เริ่มต้นที่ดาวศุกร์โคจรเข้ามาเล็งลักในวันที่ 16 เลย 16 ตุลา ดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนตัวตนของเรา และเป็นดาวเจ้าเรือนอาริ เข้ามาเล็งลักได้ตำแหน่งเป็นประ ค่อนข้างที่จะเหนื่อยหน่อย เป็นช่วงที่เราเนี่ย ต้องไปช่วยเหลือคนอื่นเยอะนะคะ งานของเราเนี่ยอาจจะไม่ได้ทำมากมายแต่ไปทำงานให้คนอื่น อาจจะเป็นช่วงที่คนอื่นมาไหว้วานขอให้เราไปช่วยก็ได้นะคะ ช่วยเหลือเรื่องงานของเขา ช่วยทำนู่นทำนี่ให้เขา หรือเป็นช่วงที่ ตัวเราก็พลังชีวิตก็อ่อนด้อยเหมือนกันนะคะ ก็อาจจะไม่ได้ทำงานของตัวเองได้เต็มที่ เท่าที่ควรด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะ ของเรา การทำอะไรก็อาจจะติดขัดบ้าง อาจจะไม่ได้ราบรื่น 100% เพราะการตัดสินใจอะไรก็อาจจะไม่ได้แน่วแน่ หรือว่าเฉียบขาดนั่นเอง ทีนี้พอดาวศุกร์ย้าย วันที่ 17 ดาวอาทิตย์ย้ายนะคะ ดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุย้ายเข้าสู่ เรือนอาริค่ะ อยู่ในราศีตุล อาทิตย์อยู่ในราศีตุลเนี่ยนะคะ ก็ อยู่ในเรือนอริปัญหาต่างๆเนี่ยนะคะ มันก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ ซึ่งสัมพันธ์กับครอบครัวนะคะ หรือสำคัญกับบ้านหรือผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะไข้ได้ป่วยอย่างเงี้ยนะคะ ก็ต้องดูแลกันไป รวมทั้งเกี่ยวกับบ้านก็ได้นะคะ อาจจะมีการซ่อมแซมบ้าน หรือซ่อมแซมรถรายานพาหนะก็มีโอกาสได้ด้วยเช่นกันนะคะ ทีนี้ พอเรา เห็นดาวอาทิตย์ย้ายแล้ววันที่ 17 เนี่ยนะคะ วันที่ 19 ตุลาคมค่ะ ดาวอังคารย้ายค่ะ ดาวอังคารก่อนย้ายนี้ก็เบียนอยู่ในเรือนเงินทองการใช้จ่ายเงินสูงแล้ว พออังคารย้าย 19 นะคะ ดาวเจ้าเรือนวินาศมาอยู่ในเรือนสหัชชะ ช่วงนี้เนี่ยนะคะ เพื่อนฝูงอาจจะสร้างปัญหาให้เราได้นะคะการเดินทางของเราก็อาจจะไม่ราบรื่นเท่าที่ควร ต้องระวังเรื่องความปลอดภัยในการเดินทางด้วยนะคะรวมทั้ง มองเห็นว่าการติดต่อการสัมพันธ์กับผู้คนในช่วงนี้ อาจจะไม่ได้ส่งผลดีให้เรา มากเท่าไหร่นะคะ อาจจะสร้างปัญหาหรือเกิดอุปสรรคเกิดขึ้นก็ได้นะคะ คนลัคนาราศีพฤษก็ต้องระวังตรงจุดนี้ พอวันที่ 24 ตุลาคมไป ดาวพุธย้ายค่ะ ดาวพุธย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกนะคะ ได้คู่อสิทธิธาตุในเรือนปัตตนิช่วงนี้ควรจะมีผู้ช่วยเหลือดีแล้วนะคะ การที่คุณติดขัดอะไร มานะคะในช่วงตั้งแต่วันที่ 16 ไปเนี่ยนะคะ จนถึงวันที่ 24 เนี่ยมันจะได้รับการช่วยเหลือแล้ว เพราะว่าดาวค่อนข้างเด่นในเรือนปัตตนิเลย คุณก็จะเจอดาวคู่ธาตุของคุณแล้วก็อยู่ในราศีธาตุเดียวกันกับคุณด้วย มันก็เลยทำให้เป็นคู่อสิทธิธาตุทำให้คุณมีทีมของคุณในการทำงานในการช่วยเหลือคนอื่นคุณก็มีทีมมา support นะคะมันก็เลยจะทำอะไรได้ราบรื่นมากยิ่งขึ้นทำอะไรแล้วเกิดผลดีเกิดผลสำเร็จมากยิ่งขึ้นนั่นเองเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีพฤษเนี่ย หลังวันที่ 24 ไปถึงจะดีแบบ ค่อนข้างที่จะ ปลอดโปร่งขึ้นมามากหน่อยนะคะอันนี้ก็เป็นจุดที่เราก็จะต้องระวังตัวเองในการใช้ชีวิตในช่วง 16 ถึงวันที่ 24 ปัญหาอะไรอาจจะเข้ามาเยอะแยะความเหนื่อยยากแต่หลังวันที่ 24 ไปก็จะเริ่มผ่อนคลายนั่นเอง ต่อไปนะคะราศีสุดท้ายคือคนลัคนาราศีเมถุนคนลัคนาราศีเมถุนนี่มีดาวอังคารดาวเจ้าเรือนลาภะกุม นะคะ ครึ่งเดือนก็ยังมีดาวกุมก่อน ดาวลาภะมากุมลักนี้ได้ลาภผลได้อะไรดีๆ มาแล้วนะคะทีนี้ในเดือนครึ่งเดือนหลังเนี่ยจะมีการย้ายเริ่มต้นที่ดาวศุกร์ย้ายก่อน ดาวศุกร์ย้ายวันที่16ตุลาคมอยู่ในเรือนอรินะคะอยู่ในเรือนอริ การที่ดาวศุกร์โคจรเข้าสู่ในเรือนอริดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะนะคะปุตตะตกอรินะคะแล้วก็มีดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือน พันธุนะคะเจ้าเรือนพันธุพันธุก็ไปอยู่ในเรือนปุตตะปุตตะก็ไปตกเรือนอาริ คุณให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องงานของคุณให้ดีๆนะคะจัดระเบียบเรื่องงานให้ดีๆงานของคุณอาจจะมีการแก้ไขนะคะอาจจะต้องได้ปรับปรุงปรับเปลี่ยนหรือว่าแก้ปัญหาต่างๆนะคะ อันนี้เป็นจุดหนึ่งที่สำคัญ แล้วก็สิ่งที่เห็นอีกก็คือ พอหลังวันที่16ไปวันที่17ดาวอาทิตย์ย้ายนะคะดาวอาทิตย์เนี่ยนะคะเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะ ย้ายเข้าสู่เรือนปุตตะ สหัชชะมาอยู่เรือนปุตตะ แล้วก็อยู่ร่วมกับดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุด้วย ก็เป็นช่วงที่คุณก็อาจจะ มีการเดินทางมากหน่อย หรือเป็นช่วงที่คุณได้ ติดต่อหรือ ปฏิสัมพันธ์ เกี่ยวพันกับเรื่องการงานเยอะนะคะกับผู้คน เกี่ยวพันกับเรื่องงานหรือว่าออกเจรจาออกวิ่งเต้นเกี่ยวกับเรื่องการงานได้ด้วยนะคะงานก็จะสัมพันธ์เกี่ยวกับมิตรสหายกับเพื่อนฝูงก็ได้นะคะ หรือเป็นจุดที่ว่า บ่งบอกว่าคุณอาจจะมีงานใหม่ๆ งาน ให้เข้ามาหาคุณเยอะอย่างนี้ก็ได้นะคะก็มีโอกาสที่จะมีงานเด่นขึ้นมาด้วยคนลัคนาราศีเมถุนนี้ ทีนี้พอดาวอาทิตย์ย้ายตรงตำแหน่งนี้เสร็จก็จะมีดาวอังคารนะคะดาวอังคารย้ายวันที่19เข้าสู่เรือนกระดุมพระ ช่วงนี้การใช้จ่ายเงินของคุณเนี่ยนะคะ ก็อาจจะมีทั้ง จ่ายเยอะด้วยนะคะ เสียเงินเสียทองเยอะอยู่ นะคะการได้ลาภผลถึงแม้จะเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะแต่ลาภผล ก็ไม่ได้เต็มที่นะคะถามว่าได้รายได้ได้รายรับไหมได้นะคะแต่มันก็ไม่เต็มที่เพราะว่ามันได้มาตรฐานต่ำอยู่เป็นนิดนะคะแล้วก็ยังเป็นดาวเจ้าเรือนอริด้วยนะคะก็อาจจะต้องใช้จ่ายเงินสูง ในช่วงจังหวะนี้นะคะสำหรับคนลัคนาราศีเมถุนก็บริหารจัดการเรื่องการเงินดีๆการงานอาจจะเยอะจริงอาจจะเข้ามาเยอะแต่การเงินนี้ใช้จ่ายเยอะเลยอันนี้เป็นจุดที่เจ้าชะตาต้องระวัง หลังวันที่19ไปวันที่24ค่ะดาวพุธย้าย ดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุโคจรเข้าสู่เรือนอาริของคนลัคนาราศีเมถุน ช่วงนี้จังหวะนี้เนี่ยนะคะอยากจะขอเตือนเจ้าชะตาก็ ต้องดูแลสุขภาพผู้ใหญ่หน่อยนะคะเพราะว่าก็อาจจะเกิด ปัญหาหรือผู้หลักผู้ใหญ่ของเราอาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างนะคะให้เรา ได้แก้ไข ให้เราได้ช่วยเหลือนั่นเองนะคะตรงจุดนี้แล้วก็เป็นช่วงที่ปัญหาต่างๆที่เข้ามาเนี่ยรุมเร้าเนี่ย มันก็อาจจะทำให้เราได้ใช้จ่ายเงินเยอะด้วยคุณก็จะต้อง จัดการบริหารการเงินให้ดีๆในช่วงจังหวะนี้นะคะแล้วก็อาจจะเป็นช่วงที่ต้องดูแลเรื่องบ้าน ปรับปรุงบ้านดูแลเรื่องบ้านเรื่องรถราอย่างนี้ก็ได้นะคะก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ได้ด้วยเช่นกันหลังวันที่24ไปนะคะ อันนี้ก็เป็นดวงชะตาของ3ราศีคนลัคนาราศีเมษราศีพฤษและก็ราศีเมถุนนั่นเองฟังไว้เป็นไกด์ไลน์เป็นแนวทาง เราระมัดระวังในการใช้ชีวิตบางทีสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นเนี่ยนะคะมันก็อาจจะเกิดน้อยลงเพราะเรามีสติอยู่ตลอดเวลานะคะ และสุดท้ายนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะที่ประสบ ภัยน้ำท่วมนะคะ อาจจะต้องได้ซ่อมแซมบ้านซ่อมแซมรถนะคะค่อยๆคิดค่อยๆทำนะคะ ไม่ต้องรีบ ค่อยๆแก้ไขปัญหาไปนะคะก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ